พี่หวันนั้นเป็นคนที่เก่งมาก เก่ง เก่งมากๆถ้าผมพูดก็คือโคตรโคตรเก่งดังนั้นพี่หวันเก่งไม่ใช่เขียนรูปอย่างเดียวแต่พี่หวันมีความเก่งเรื่องทุกด้านไม่ว่าเรื่องประวัติศาสตร์ของซีกโลกใดก็ตามประวัติศาสตร์ของชาติเราประวัติศาสตร์ของทุกชาติ คือเป็นอินเตอร์มากพี่หวันดังนั้นความคิดความอ่านของพี่หวันนั้นพี่หวันมีการศึกษาที่ดีมากแล้วก็ ผ่านยุโรปมาอย่างดี พี่หวันรู้จักทั้งยุโรปรู้จักทั้งอเมริการู้จักทั้งจิตวิญญาณที่เป็นไทย พี่หวันหลอมรวมทุกอย่างให้เป็นงานศิลปะที่ยิ่งใหญ่ของพี่หวัน ดังนั้น เป็น เป็นสิ่งที่พวกเราเสียดายเสียดายสมองพี่หวัน เสียดายความรู้ความสามารถของพี่หวัน เจ็ดสิบกว่าพี่หวันก็จากเราไป แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พี่หวันทิ้งให้กับเรานั่นก็คือ สิ่งที่เป็นตัวอย่างของคนดีคนหนึ่งที่ทุ่มเทกับการสร้างงานศิลปะแล้วกลับไปที่บ้านเกิดตัวเองไปพัฒนาบ้านเกิดของตัวเองสร้างบ้านดำที่ยิ่งใหญ่ พี่หวัน เป็นที่สุดของ ของคนไทยคนหนึ่งที่ ยิ่งใหญ่ เรา ต้องถือว่าพี่หวันเป็นปูชนียบุคคลของวงการศิลปะของเราที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่ ที่ ที่อุทิศตนเพื่อลูกหลานเพื่อลูกศิษย์ เพื่อทุกอย่าง แต่ไม่ใช่เพื่อตัวเองนั่นคือพี่หวัน พี่หวันทำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ทุนการศึกษาพาเด็กไปทัศนศึกษาในต่างประเทศทุกปีทุกปีทั้งที่โรคภัยไข้เจ็บมาลุมล้อมตัวเองแต่ตัวเองก็ยังไปในล่าสุดนั้นยังไปถึงไปญี่ปุ่นกลับมาทั้งที่ป่วยป่วยหนักด้วยก็ต้องไป ถึงขนาด ถ่ายลาดในรถในโรงแรมในอะไรควบคุมตัวเองไม่ได้เลยก็ยังอุตส่าห์ไป แล้วกลับมาก็ต้องมาเข้าโรงพยาบาล แล้วจนถึงวันนี้ นั่นคือสิ่งที่พี่หวันทำพี่หวันเขียนรูปตลอดชีวิตจนบัดนี้ก็ยังเขียนรูปไม่เสร็จคาอยู่ทั้งบ้านดำอยู่ที่นวธานีแล้วก็อยู่ที่อเมริกา นะเขียนรูปตลอดเวลาชีวิตเขียนรูปตลอดเวลา ป่วยไข้ก็ยังจะเขียนรูป ทั้งนี้ตัวเองไม่ไหว นั่นคือศิลปินที่ยิ่งใหญ่ของประเทศของเรา ถือว่าสุดยอด หลายเรื่องที่พี่หวันทำอยู่แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็ ผม ผมเป็นคนหนึ่งที่สามารถที่ทำแบบพี่หวันได้และพี่หวันก็หวังว่าผมนั่นแหละคือคนที่จะทำอะไรแทนพี่หวันในการเป็นผู้ให้นะครับผมก็เรียนแบบพี่หวันมาโดยเสมอแล้วก็ทำทุกอย่าง นะอะไรที่พี่หวันค้างคาไว้ผมจะเป็นผู้สานต่อนะครับทุกอย่างไม่ว่าในเรื่องของ อ่า อ่างานศพพิธีล้านนาหรือพื้นเมืองของเราที่เชียงราย เราตอนนี้ผมก็เริ่มประสานอะไรทุกอย่างแล้วในการทำบุญร้อยวันให้กับพี่หวันแล้วก็จัด จัดงานที่ยิ่งใหญ่ให้กับพี่หวันอย่างที่พี่หวันชอบเลย เลยทำปราสาทสีดำให้พี่หวันทำทุกอย่างที่พี่หวันชอบนะครับ ผมยินดีทุกอย่างและในสิ่งทุกสิ่งที่พี่หวันได้ทำนะครับผมก็จะส่งเสริม นะครับแทนพี่หวันทั้งหมดนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างพี่หวันไม่ต้องห่วง ตอนนี้ในขณะนี้เนี่ยเราได้ประชุมกันในวันนี้เรียบร้อยผ่านไปว่าเราจะจัดงานในวันที่สิบสามธันวาคมนะครับที่บ้านดำที่จังหวัดเชียงราย ถ้าท่านพี่น้องที่รักพี่หวันก็ขอเชิญชวนนะครับไปไปดูงานที่อลังการมากที่สุดที่เราจะจัด มอบให้แก่พี่หวันนะครับจากความร่วมมือของทั้ง คุณบุญชัยนะครับ art collector ใหญ่แล้วก็ พี่น้องลูกหลานศิลปินเชียงรายทั้งหมดก็จะมาร่วมงานแล้วจังหวัดก็จะมาร่วมงานนะครับอาจารย์นครมงน้อยท่านพระอาจารย์ววัชรเมธีก็จะมาร่วมกันในการจัดงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้กับพี่หวันเป็นครั้งสุดท้ายของการจากไปของพี่หวันนะครับ สิ่งที่ฝากก็คงไม่ได้ฝากอะไรกับพี่หวันเพราะพี่หวันเป็นผู้รู้มากดังนั้นเป็นสัพพัญญูเป็นผู้รู้ ดังนั้นพี่หวันรู้ทิศทางของพี่หวันอยู่แล้วก็ดีใจที่พี่หวันเลือกทางของพี่หวันเองทุกอย่างพี่หวันเลือกเองหมด ทุกอย่างในชีวิตของพี่หวันนั่นคืออิสรภาพของมนุษย์คนหนึ่งที่ยิ่งใหญ่มากนั่นก็คือมีอิสรภาพในความคิดของตัวเองและมีอิสรภาพในการเดินทางไปในภพชาติหน้า พี่หวันตัดสินเองทุกอย่างพี่หวันขีดเส้นของพี่หวันเองทั้งหมด แล้วก็ผมก็เชื่อว่าพี่หวันไปดีมาก เพราะพี่หวันเรียนรู้ธรรมะอย่างดีแล้วก็ยอดเยี่ยม มีสมาธิภาวนาอยู่เสมอดังนั้นมีสติอย่างดีเยี่ยมเสมอดังนั้นผมเชื่อว่าเป็นทางเลือกของพี่หวันเองแล้วก็พี่หวันจากไปอย่างสงบแล้วก็ไปอย่างดีที่สุดแล้วผมเชื่ออย่างนั้น นะครับผมเชื่ออย่างนั้น แล้วก็รักพี่หวันรักพี่หวันมากๆไม่มีวันลืมเลือนพี่หวัน ผมมีทุกวันนี้ก็เพราะ มีพี่หวันนี่แหละเป็นไอดอลของผมเป็นทุกอย่าง วัดร่องขุ่นเกิดขึ้นก็เพราะบ้านดำ นะครับทุกอย่างที่ผมมีก็คือพี่หวันทั้งนั้น อ่าก็ขอบคุณพี่หวันทุกอย่าง ที่เกิดมาให้ผมเห็น เห็นชีวิตที่ยิ่งใหญ่ของพี่หวัน ขอบคุณมากพี่หวันขอบคุณ